สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนเอเจนต์ทุกท่าน พบกับลิลลี่อีกครั้งนะคะ วันนี้ลิลลี่จะมาแนะนำวิธีการจองโรงแรมแบบง่ายนิดเดียวค่ะ โดยมีทั้งหมด 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ล็อกอินเข้าไปในหน้า Account Control Center และคลิกเข้าไปใน Partner ID ระบบจะแสดงรายชื่อโรงแรม จากนั้นท่านสามารถค้นหาโรงแรมตามสถานที่ต่างๆ ตัวอย่างเช่น ท่านจะค้นหาโรงแรมในเกาะช้าง ให้คลิกที่เกาะช้างและคลิกปุ่ม Search ระบบจะแสดงโรงแรมในเกาะช้างทั้งหมดค่ะ วิธีที่ 2 เปิดหน้า Internet Browser และพิมพ์ Partner ID ของท่าน แล้วตามด้วย .r24.asia/ แล้วตามด้วยสถานที่ต่างๆ ตัวอย่างเช่นหัวหินค่ะ ระบบจะแสดงรายชื่อโรงแรมในหัวหินทั้งหมด ในที่นี้เราขอเลือกโรงแรมนานาชาติบีชโฮมเป็นตัวอย่างค่ะ โดยคลิกที่ชื่อโรงแรม จากนั้นระบบจะแสดงรายละเอียดต่างๆของโรงแรมเช่น รูปภาพ และบรรยากาศในบริเวณโรงแรม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมไปถึงแผนที่ตั้งของโรงแรม ต่อไปเรามาถึงส่วนที่สำคัญในการจองนะคะ นั่นก็คือราคาห้องพักค่ะ ในการจองครั้งนี้ขอเลือกวันที่ 12 ถึง 15 พฤศจิกายน เป็นเวลา 3 คืน หลังจากนั้นกด Get Rate ระบบจะแสดงราคาเข้าพัก เราสามารถเลือกจำนวนห้องที่ต้องการ โดยขอเลือกที่ 1 ห้องในประเภท Villa C 2 Bedroom ค่ะ แล้วกดปุ่ม Book จากนั้นระบบจะแสดงหน้าที่ให้เรากรอกรายละเอียดของผู้เข้าพัก โดยมีอีเมล ชื่อผู้เข้าพัก เมือง สัญชาติ ที่อยู่ และเบอร์ติดต่อค่ะ หากผู้เข้าพักต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมเช่น ห้องพักวิวทะเล เราก็สามารถใส่ในช่องข้างล่างนี้ได้ค่ะ จากนั้นทางขวามือ เราสามารถเลือกวิธีการชำระเงิน เช่น ชำระผ่านบัตรเครดิต บัญชี PayPal โอนเงิน ATM หรือจองก่อนชำระเงินทีหลังค่ะ โดยเราจะเลือกวิธีนี้ค่ะ จากนั้น ระบบ จะแสดงรายละเอียดการจองและหมายเลขการจองของท่านค่ะ มาถึงตรงนี้ถือว่าการจองของท่านเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพื่อนๆเอเจนต์จะเห็นได้ว่าการจองห้องพักกับระบบ R24.org ง่ายมากๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆเอเจนต์จะสามารถทำการจองให้กับลูกค้ากันได้แล้วนะคะ แล้วมาพบกับลิลลี่ได้ใหม่ในการแนะนำครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ